Number one ของเรา คุณเงอะ113ถึง115 เป้าหมายอยู่ที่แพทริกวิล่า อันนี้คือพวกเรากำลังนั่ง time machine ไปยังสัปดาห์ที่ 3 เพื่อเปิดแพ็คชุดรวม Limited Ultra นะครับผม 1,500 FC Point ขอให้บวกฝั่งขวาเป็นเท่าทวีคูณ What? What? ทำไมขวาไม่บวกอ่ะ เอาธง อังกฤษ CDM ฮีโร่ โอ้113คาลิก อ๋อ อันนี้คือเคยได้ไปแล้วเหรอครับ CookieLand Shop รับเติมเกม FC Mobile เติมง่าย เติมไว ใส่ใจทุก ID การันตีความปลอดภัย เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แถมยังมีเกมหลากหลายให้เลือกเติม อย่าลืมนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 109ถึง115 ครับ อันนี้เป็นแพ็คชิ้นส่วน 500 FC Point ก็ถือว่าเป็นแพ็คใหม่เหมือนกัน ขอให้ได้ขอให้โดน โอ้โห ขวาไม่ได้อีกแล้วดิ โอ้โห โอ้โห หู111ถึง115นะ จับสตัมว่ะ ไปครับ ลุยครับ มา number two ของเรา อังกฤษ RB ลีเจมลีเจม114 โอเคอยู่ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับผมใช้ได้ลีเจมโอ้ยินดีด้วยครับผม อันนี้คือแพ็คจากเว็บ store แพ็คอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมฝั่งขวามันไม่เด้งอยู่แล้วนะ ถ้าเป็นจาก store เนี่ย store คือมันจะต้องรอเราเปิดก่อน แสดงว่ามีโอกาสได้ตัวดีๆอยู่นะลุ้นธง อ้าว ก็เรียบร้อยเลยครับ <laughs> ก็เดมสีเลยครับ ถ้าทรงนี้ก็เดมสี102เลยครับผม Squad Booster C 111ถึง115 กับ110ถึง115 2ใบครับ แล้วขวาเด้ง มา20เหรอ เขามาจาก500มา520หรือว่า400มา520วะ ไม่รู้แต่ธงอังกฤษครับ เฮ้ย โอ้โห กิฟไว้ มาซาอุยบาเลบา คุณดอลฟินหรือว่าคุณปาโลมานั่นเอง อยากเปิดแพ็คไหนเอาเลย โชว์ 7,500 ไปก่อน เฮ้ย ของดีหรือเปล่าเนี่ย ใช่ของดีหรือเปล่า อังกฤษ LB หรอแมนซิตี้หรอใครวะ อ๋อโอเรลี่ครับผมโอเรลี่112ครับ60 ชาติ เนาะแบด113ถึง115ครับผมทีม C นั่งทำแมชชีนไปเปิด เป้าหมายอยู่ที่ไหนครับเล็งเป้าหน่อยเล็งเป้าหน่อย เปโดเนโต เอาไปทำอะไรอ่ะ <laughs> อ๋อโมฮัมเหม็ดซาร่าโอเค ขอให้โดนครับขวาเด้งมาอย่างต่ำ90ไป ก็อาจจะได้นะใช่ไหม อาจจะมาจาก140เราอย่าไปหยอง จริง เราอย่าให้ แต้ม EXP มากำหนดชะตาเรานี่ไง นี่ไง โอ้โห กูว่ามึงแปลกๆแล้ว2คน2แพ็ค ก็2ใบไปเลยครับไมเคิลคาลิก GG ครับคุณดอลฟินเอาเลยนะกดหมื่นเลยนะ กดหมื่น ไปครับผม อุ้ย เอา ID ผมนะครับผม113ถึง115นะครับผมทีม C นั่ง time machine ไปเปิดเป้ง ได้ปะ มึงอย่าบอกว่ามึง113อีกนะ ทำไมมันเป็น370วะมันมาจากเท่าไหร่วะไม่รู้เหมือนกันว่ะ ธงชาติครับ อังกฤษอีกแล้วมึง CDM ปะเนี่ย RB คายวอลเกอร์ โอ้โห ไอสัตว์ล็อกเลด108ถึง115 5ใบ109ถึง115 3ใบ110ถึง115 1ใบแล้วก็111ถึง115อีก1ใบ นะครับผม 1,500 FC point เท่ากัน ก็ถือว่าลองเลทให้ดู นะตัวบนๆมาเวียร่าลูนี่ใช้เพชรใช้เพชรรอบนี้ใช้เพชร540 540ว่ะบวกมา170โอ้ my god บวกมา170ไปครับผม ธงชาติ ฝรั่งเศส CB มึงใครเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยจันโน่ เปิดแพ็คเหรอ
ขึ้นนะครับจอขึ้นนะครับ
เดี๋ยวผมเข้าดูก่อน ขึ้นแล้วจาน
อันไหนที่ว่าดี
เมื่อกี้ผมลองแล้วใช่
อันนี้แล้วกัน
10C 10C
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
มาดูครับจันโน่มือทองหรือเปล่า
อันนี้นะ ไปเลยนะไปเพชรก่อนแล้วก็เดี๋ยวเหลือ1,500ไปเปิดอะไรก็ว่ากัน
อ๋อได้ ขอให้โชคดีครับผม อุ้ยบวกเยอะนะใช่ไหม
เฮ้ย ใช่ครับถือว่าเยอะนะ
จากเท่าไหร่
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
<laughs>
เฮ้ย
อุ้ยอียิปต์
ใครวะ หยิบอะไรตุรกีไม่ใช่เหรอ
<laughs> โอ้โห
โอ้หลงป่าจัดเลย
เมื่อกี้ผมเปิดไปผมยังได้113นะ
แล้วก็ อะไรนะ ไหนอ่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ
มีใช่มี113ถึง115
โอเคอันนี้นะ
ใช่ครับ
อันนี้ขอเป็น วีล่าแล้วกันต้องการใช้งานครับน้องๆดูไว้นะ
ข อให้ได้ครับขอให้ได้
ดูสูตรไว้ให้ดีนะครับแล้วนำไปทำตามครับ
นี่
กดค้างก่อนนะ
ผมจำ EXP แล้วเมื่อกี้370
นี่ไง
นี่ไง
จำได้เหรอ
จำได้ <laughs> อาจจะดีก็ได้
เฮ้ย
เยอรมัน
เฮ้ย เวียดเหรอ โอ้ มาแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ
ล็อกเลท 10โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม <laughs> อันนี้เปิดทีได้ลง2ช่องเลยไหมเนี่ย
เมื่อมาอะไรเล่นเล่นเฉยครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับผมมันล็อกเลท113แล้วกูพูดเลยทรงนี้110ถึง115 2ใบครับมันมาจริงหรือเปล่าทีม C เนี่ย โอ้โห นิดเดียวอ่ะ โอ้โหตัวเดียวกับจานโน่เลย <laughs> คือไอแพ็คเนี่ยคือผมไม่กล้าเปิดเพราะว่ามันเป็น untrade ไง มันต้องรอ week 3ถึงขายได้เอากูเปิดให้เอา อันนี้ผมบอกเลยนะที่ผมเปิดเพราะจานโน่มานะ ผมเปิดเพราะจานโน่มานะจานโน่อุตส่าห์มาเปิดให้ดูนะ เอา650ไอ้เชี่ยเมื่อกี้กูมีเท่าไหร่วะ ไปครับ CM โอ้โหโอ้โหเปิดตี ขายได้แล้วทำไมแต้มขึ้นวะ <laughs> อันนี้คือหมายถึงว่าผมจะได้ทั้งแต้มได้ทั้งตังเลยปะเนี่ยแต่ไหนๆของผมมาขนาดนี้แล้วก็ เหมาเลยแล้วกันนะเหมาเอที่ขึ้นว่า C เนี่ย นั่ง time machine ไปเปิด สักหน่อยวะ ฉุนว่ะ670บวกไม่เยอะครับบวกไม่เยอะ ไปเลย walk out มา ธง อังกฤษ CM โอ้โหสเปอร์ใครวะเนี่ย แมดดิสันครับ ไลละ C อีกเอา110 115โอ้บวกมา10กูจะรู้อ่ะ บวกนิดเดียวอะ โอ้โหมาร์ลาอุย โอ้ไหนอันไหนมี C อีกมึงมาให้หมดเลยมา อันนี้ 2,500 ครับ ไอ้เหี้ยแม่งไม่วอล์ก <laughs> ไม่โด่งไม่เด้งเยอรมันฟอเรียนเวียตคือมันจะขายได้ถูกต้องไหม มันจะขายได้ใช่ไหมอันนี้คือจริงๆมันเป็น rate pack ขายได้ในสัปดาห์ที่3มันจะขายได้ถูกต้องใช่หรือไม่เอมานูเอลเปอร์ตี นะครับกับฟอเรียน เวียสนะครับผม เวียดนี้เวียดนี้ที่เป็นเวียดขายได้นะ แล้วพอถึงตอนนั้นคือมันจะขายได้ซึ่งรวมๆแล้ววันนี้ผมหมื่นล้านครับปรบมือครับ ฟูย่อยทิ้งมาแล้วเดี๋ยวก่อนดิจาโน่ ย่อยทิ้งอะไร เขา ไม่ย่อย มันเป็นตัวขายได้ มันเป็นตัวขายได้เราเปิด F เรามันเป็น rate ขายได้นะราคาขายได้นะเราไปย่อยทิ้งแล้วเสียสิทธิประโยชน์นะ สาเหตุที่เปิดตรงนี้เนี่ยคือหมายถึงว่า เราจะได้ทั้ง EXP แล้วเราก็จะได้เอาไปขายนะครับผมนี่คือข้อได้เปรียบ <laughs> อันนี้คือแบบเป็นการคิดเข้าข้างตัวเองนะครับผมไปหาฟู คุณวิน 1,500 FC เทนซีไหนเปิดวีเอล่าเปิดซาร่าออกมาให้ดูเลยครับผม ปิดท้ายสวยๆหน่อยวะ ปิดท้ายสวยๆขวา อุ้ย มันเพิ่ง up level มามันเพิ่ง up level มา มันเพิ่ง up level มา ได้แน่115ออก ปิดท้ายงามๆ ฝรั่งเศสกับอียิปต์ครับ โอ้โหอังกฤษ โอ้โห CM อุ้ยไอคอน แลมพาร์ดสโค อีมันกักว่ะมันกักอูแต่ก็ยัง โอเคนะก็โอเคโอเค 1,500ได้ อูได้แต้มเยอะอยู่ได้แต้มเยอะอยู่ GG ครับ